เราได้พบกัน เหลียงจัน เจ้ารู้ไหม หลายปีมาเนี่ย ข้าหวังว่าจะมีโอกาสได้ประลองกับเจ้าอีกสักครั้ง ดูซิว่าตั้งแต่ประลองครั้งก่อนฝีมือข้าก้าวหน้าขึ้นหรือว่าหยุดอยู่กับที่นะ แต่น่าเสียดาย ตอนนี้ ข้าไม่มีโอกาสอีกแล้ว เหลียงจัน เจ้าเป็นคู่ต่อสู้ ที่ดีที่สุดของข้า
ท่านฉาง
โอ้ผู้อาวุโส
คันมืออีกแล้วเหรอ
เพลงไม่ห่างปากหมัดไม่ห่างมือข้าฝึกยุทธตั้งแต่อายุแปดขวบหลายปีมาเนี่ยข้าไม่เคยหยุดซ้อมแม้แต่วันเดียว
เมื่อเป็นอย่างนี้ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะให้ท่านช่วย
เชิญท่านพูดมาได้เลย
ช่วงที่ผ่านมาข้าสอนเลี้ยงปีฝึกยุทธทุกวัน เรื่องความปลอดภัยของคนอื่นก็ต้องรบกวนท่านแล้ว
ท่านกลัวว่าเกาหมิงคนนั้นน่ะจะทำร้ายพวกเขาอย่างนั้นเหรอ
ป้องกันเอาไว้ก่อน เกาหมิงคนนี้วรยุทธ์ของเขาไม่ถือว่าร้ายกาจ แต่ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือคนหนึ่ง เขามีความแค้นกับเหลียงปีไม่ใช่แค่พุ่งเป้ามาที่หอจันเซิง มีท่านคอยคุ้มครองพวกเขา ข้าก็วางใจได้
อืมก็ได้อาวุโสข้าจะรับผิดชอบความปลอดภัยญาติพี่น้องของเหลียงปีเอง
ดี งั้นรบกวนหน่อยนะ
อืม <laughs>
อืม ดีมาก เราจะเริ่มฝึกพลังหมัด จะจำได้ไหมข้าเคยสอนเจ้าแล้ว
จำได้ครับ พลังเกิดจากดิน ขาเข่าเอวหลังไหล่ศอกข้อมือ
จำไว้ เปลี่ยนฝ่ามือเป็นหมัดอย่างฉับพลัน การออกหมัดต้องเน้นที่มุม และจุดศูนย์รวม ออกหมัดจากใจ ย่อเข่าลงเล็กน้อย พลังเกิดจากดิน
มานี่เลยมานี่เลย เข้าไป จะต้องทำความสะอาดให้เร็วที่สุดนะ อืมอืม อืมดูอะไรอยู่ทำงานได้แล้ว เริ่มจากตรงนั้นก่อนเลยนะเร็ว เร็วเข้าถ้าเจ้ายังทำไม่เสร็จแล้วก็ข้าจะให้เจ้ากินขี้หมู หลงฮะเอาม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 า คุณชายหลง รู้ไหมทำไมต้องให้เจ้าทำความสะอาดคอกหมูเพราะเมื่อก่อนเจ้าเคยใช้คุณชายเกาทำแบบนี้ เขาบอกว่าเจ้าเคยทำกับเขายังไงเขาจะคืนให้เจ้าไปเท่าตัว เป็นไง สะใจไหม <laughs> โอ้ยตลกดีนะนี่ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร นี่เรียกว่าฮวงจุ้ยหมุนทั่วสารทิศ นี่เมื่อก่อนตอนเจ้ารังแกคนอื่นน่ะเคยคิดว่าจะมีวันนี้ไหม ฮะ ถูกคนอื่นรังแกแบบนี้จะรู้สึกยังไง คุณชายเกา มาแล้วครับ ไล่ซานบอกว่าเจ้าทำความสะอาดคอกหมู ขยันมาก ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะทนได้ อะ กินข้าวหรือยังล่ะ นั่งก่อนสิ นั่งลง อาหารพวกนี้เป็นของโปรดของเจ้า ข้าสั่งทำให้เจ้ากินโดยเฉพาะ กินซะ กินสิ คุณชายเกา ทำไมท่านไม่กินล่ะ อืม ข้าบอกแล้วว่า ข้าทำให้เจ้ากินโดยเฉพาะ ให้กินหมดเลยเหรอ <laughs> อืม อย่าห่วงเลย ข้าไม่ได้ใส่ยาพิษหรอก แต่ว่า เจ้าต้องกินอาหารพวกนี้ให้หมดภายในครึ่งชั่วยาม กินให้หมดเหรอ ข้าวเหลือแม้แต่เม็ดเดียว ข้าจะตัดนิ้วเจ้าทิ้งซะ สู้ๆนะ ไล่ซานจับเวลา อืม เริ่มได้แล้ว อืม อืม อ๋อ
หัวหน้าเชอ ครั้งนี้ท่านให้หลงเฮ่อไปทำงานกับเกาหมิงกลัวว่าจะมีอันตราย
เกาหมิงคนนี้ถ้าเทียบกับหลงจินเซิ่ง ร้ายกว่ากันเยอะเลยนะ และข้าก็เชื่อว่าครั้งนี้ หลงเฮ่อจะต้อง ถูกเกาหมิงกลั่นแกล้งตลอดแน่
ถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับส่งแพะเข้าปากเสือสิครับ
มันก็ไม่เสมอไป ถึงแม้เกาหมิงจะเป็นคนเจ้าเล่ห์แต่เทียบกับหลงจินเซิ่งแล้วเขาขาดความระมัดระวัง นานๆเขาต้องเผยจุดอ่อนแน่ อีกอย่างหลงเฮ่อเป็นลูกชายของหลงจินเซิ่ง ยิ่งทำให้เขามีความฮึกเหิมมากขึ้น ขอให้เขาพูดออกมาเองว่าเขาฮุบทรัพย์สินของหลงจินเซิ่ง เราก็จับฆาตกรที่ฆ่าล้างตระกูลหลงได้อย่างแน่นอน
งั้นหัวหน้าเชอตอนนี้ท่านยังเป็นห่วงอะไรอยู่
ในคืนที่เกิดเหตุ ข้าอยู่หอจันเซิงตอนนั้นฝูเจิ้นตงเขาก็อยู่ด้วย ถ้าเกาหมิงเป็นฆาตกรแล้ว ฝูเจิ้นตงหายไปไหน
ไม่แน่ เขาอาจจะถูกเกาหมิงฆ่าไปแล้วก็ได้นะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้เกาหมิงคนนี้ก็โหดเหี้ยมเกินมนุษย์แล้ว
คุณชายเกา ข้ากินหมดแล้ว อืม อืม ยังมีที่พื้นอีก ฮะ อ่าคุณชายหลงเวลาผ่านไปเร็วมากนะเหลือแค่สามสิบวินาที ฮะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง <laughs> คุณชายเกา ข้ากินหมดแล้วอืม ดีดีมากเลย แต่ยังเหลืออีกนิดเดียว ฮะ เหลือนิดเดียวเหรอ ไม่มีแล้ว นี่คืออะไร ไม่เป็นไร ตัดแค่นิ้วเดียว เอามีดมา ที่จะทำอะไรอ่ะ อย่าเล่นแบบนี้นะข้าไม่เล่น ข้าไม่อยากเล่นเจ้าคิดจะทำอะไรอ่ะ
ข้าคิดจะทำอะไรเหรอ เราตกลงกันแล้ว ข้าวหนึ่งเม็ดตัดหนึ่งนิ้ว
อย่านะขอโทษนะคุณชายเก่าขอโทษอย่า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 นะอย่าอย่าอย่า
อืม อืม
อย่า
<laughs> ดูสารรูปมันสิเมื่อก่อนเจ้าร้ายกาจมากนี่ คุณชายหลงบ้าบออะไรคุณชายหลงไม่เอาไหน ปล่อยมัน
คุณชายเก่า ขอบคุณ ขอบคุณมาก
เจ้าว่ายังไงนะ
ขอบคุณที่ท่านปล่อยข้า
ข้าบอกว่าปล่อยเจ้าเลย ลากมันไปสวนดอกไม้
สวนดอกไม้สวนดอกไม้เหรอลากข้าไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยว
ไปสิไป
คุณชายเก่าพาข้าไปทำอะไรที่สวนดอกไม้อ่ะ
ไป อืมเอาไป
เกาอย่าโอ้ย
มานี่เลยมา
คุณชายเกาโอ้ย
มานี่
ที่เลย
เด็กอ่ะโอ้ย
ให้มันสุดๆไปเลย
โอ้ยอย่านะอย่า
ฟ้องทำไม เฮ้ยหยุดนะ
หูเจิ้งตง
ไอ้เกาหมิง อาจารย์กลับมาอีกแล้ว เออ เออ อืม เออ เออ นี่ขอถามหน่อย คือว่า ตอนนี้เถ้าแก่หลง เขาไม่อยู่บ้านเนี่ย
หลงจินเซิง
เออใช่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 เฮ้ย เจ้าเรียกชื่อเขาง่ายๆได้ยังไง ลืมแล้วเหรอเขาเป็นคนรับเราเอาไว้อย่าเอาข้าวให้เรากิน เราต้องเรียกเขาว่าเถ้าแก่หลงถึงจะถูกอ่ะ
อาจารย์ ท่านจำอะไรไม่ได้จริงเหรอ
ทำไม จะให้จำอะไรว่าโธ่ ข้าต้องจำได้อยู่แล้วข้าจำได้หมดทุกอย่างอ่ะ
อาจารย์
อ่ะอ่ะ
หลงจินเซิงเขาตายไปแล้ว
ตายแล้ว มันตายยังไง
ถูกฆ่าฆ่าตาย
เฮ้ย เจ้าฆ่าเขาตายเหรอ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเกาหมิง ทำไมเจ้าต้องฆ่าคนล่ะฮะ
เขาขืนใจเสี่ยวชุ่ย และยังฆ่านางตาย ข้าให้เขาชดใช้ชีวิตท่านว่าข้าทำถูกไหม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ความจริงเท่าแก่หลง เขาก็ก่อกรรมทำชั่วมามาก สมควรตายอยู่แล้ว แล้วนี่ จะบอกให้นะ การทำชั่วเนี่ยต้องถูกกรรมตามสนอง เออ เออนี่ สรุปแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ดี พวกเรา ต้องทำความดีไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ
ตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าข้าฆ่าหลงจินเซิ่ง ท่านคิดจะทำยังไง
อ๋อ โอ้ย จะมาถามข้าแบบนี้ ขอคิดก่อนนะ เออคิดออกแล้วเออ จากนี้ไป ข้าจะช่วยเจ้าทำความดีให้มากๆสร้างบุญกุศลแค่นี้ก็สิ้นเรื่องฮะ <laughs> เออ จะบอกให้นะ เรื่องนี้จะบอกอาจารย์ได้เพียงคนเดียวเท่านั้นอย่าไปบอกคนอื่นเด็ดขาดฮะ คนอื่นไม่รักเจ้าเหมือนกับอาจารย์รักหรอกนะ
อาจารย์ ความจริงแล้ว
เออพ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 อไม่ต้องพูดแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องพูดแล้วข้าจะถือว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนอย่าพูดอีกเลย ดูสิ ข้าเดินทางมาตั้งไกลรองเท้าก็ขาดหมดแล้วเออเหนื่อยมากด้วย เออเจ้าช่วยพาข้าไป อาบน้ำท่าก่อนได้ไหมข้าอยากพักผ่อนนะฮะได้ปะฮะ <laughs> อยากพักผ่อนเต็มทีแล้ว
อาจารย์
ฮะ
ตอนนี้บ้านหลังนี้เน่ะเป็นของข้าคนเดียว
อ๋อเหรอ
ต่อไป ก็เห็นว่าเป็นบ้านตัวเองเถอะ
โอ้โอ้เหรอ โอ้โห บ้านหลังนี้เป็นของเจ้าแล้วโอ้โห ลูกศิษย์ข้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆอะเนี่ย <laughs> ดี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 งั้นก็ไม่เกรงใจนะ เอาละข้างั้นข้าจะพักอยู่ที่นี่ <laughs> โอ้มีลูกศิษย์เก่งแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน คิดไม่ถึง ข้าฝูเจิ้นตงมีตาหามีแววใหม่ ถึงได้รับลูกศิษย์เนรคุณที่ชั่วช้าสามานโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างเจ้า
ตั้งแต่เสี่ยวชุ่ยตายไป ข้าก็ไม่ไว้ใจใครอีกแล้ว เจ้ารู้เรื่องที่ข้าฆ่าหลงจินเซิ่ง งั้นเจ้าก็ต้องตาย
ไอ้ศิษย์ทรยศ ข้าสอนหมัดอรหันต์ให้กับเจ้า แต่เจ้ากลับหักแขนข้าไปข้างหนึ่ง วันนี้เจ้ายังคิดฆ่าอาจารย์อีกอย่างนั้นเลย
โอ้จริงสิ ข้าลืมบอกเจ้าเรื่อง เบื้องบนสั่งให้ข้าต้องตามจับตัวคนร้ายที่ข้าหลงจินเซิ่งให้ได้หากต้องขอความช่วยเหลือจากคุณชายเก่า หวังว่าเจ้าจะให้ความร่วมมือ
ข้าไม่สนว่าเจ้าบ้าจริงหรือแกล้งบ้า ถ้าเจ้าคิดจะกลับมาแก้แค้น ข้าไม่ปล่อยเจ้าแน่นอน แต่ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าตอนนี้
อาปี จะฝึกขั้นพื้นฐานของ Wing Chun สำเร็จแล้ว ความคิดน้อยกับหมัดประชิดตัว ต่อไปนี้อาจารย์ปู่จะถ่ายทอดวิชาขั้นกลางให้กับเจ้า ชีโซ ชีโซเป็นเคล็ดลับการต่อสู้สำคัญของหมัด Wing Chun รวมทั้ง โอ้โอ้โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออนี่นี่นี่ เขาเป็นใคร
พวกเขาเป็นศิษย์ของข้าเอง
โอ้มัน